โอ้คนเรามันไม่เชื่อ อำนาจพระรัตนตรัยเฉยๆหรอก ถ้ามันมีความเชื่อความเลื่อมใสมันก็จะหยุดได้อยู่นะลูก เดี๋ยวพระเราก็ยัง บอกว่าใช่ได้เลย แต่พระก็ยังไปหาหมออยู่ว่า รัตนสูตรมันจะใช้ได้หรือทำนองนี้นะ ทางหมู่ก็น่าพูดมันก็เลยเอ้า ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้มันก็ขึ้นอยู่ที่พวกเรากับการกระทำของพวกเรานะ ถ้าพวกเราเคารพมันก็ใช้ได้ นี่คือพวก ถ้าจะพูดถึงว่ามันถ้ามันไม่นอกลู่นอกทางนอกธรรมนอกวินัยมันก็ใช้ได้ แต่มันนอกทาง นอกวินัยมันก็ใช้ไม่ได้นะ ก็เหมือนกับลัทธิหนึ่งที่ออกมานี่ คนป่วยไม่ต้องไปหาหมอ ว่าทำนองนั้นแหละก็จะรักษากันเองว่า เอาไปมาก็ตาย ไม่มีใครรอด เวลาที่ป่วยเป็นโรคนี้นะลูกนะ โรคมันร้ายเนี่ยมันก็ต้อง เข้าไปหาหมอตามนั่นนะ ไม่ใช่ว่าก็พากันบ้ากันนะ เพราะเชื้อโรคนี้มันติดต่อไปหลายคนในขณะ อย่างรวดเร็วในขณะที่มันเข้าไปสู่อีกคนมันก็เข้าต่อไปเรื่อยๆนะ โรคนี้มันเป็นโรคระบาดนะ <coughs> เมืองไทยนี่ติดไม่ขนาดนี้แต่ทุกวันนี้ครึ่งหมื่นครึ่งหมื่น ตายก็30-40นั่นนะ ก็มาพิจารณาดูก็ผู้ที่สวดไม่มีความเชื่อความเลื่อมใสนะ ผู้ที่เป็นชาวพุทธนั่นไม่มีความเชื่อความเลื่อมใส ไปเอาลัทธิอื่นศาสนาอื่นศาสดาอื่น ศาสดาพญานาคศาสดา พวกสัตว์เดรัจฉานพวกกบพวกเขียดพวกอึ่งพวกอะไรเป็นอาจารย์ไปหมดนี่นะ ก็ไม่ได้เอาหลักคำสอนไม่ได้เอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ก็เลยไม่ศักดิ์สิทธิ์ รัตนสูตรเวลาสวดแล้วก็มันก็เลยไม่เข้าสู่ จุด ที่บอกว่ารักษาโรคได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ มันเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวพูดถึงก็คือการ ทำกรรมฐาน คือที่ตั้งของใจมันไม่เกิดนั่นแหละเอาถ้าพูดง่ายๆมันก็อย่างนี้แหละ มันไม่ทำกรรมฐาน ไม่ได้ทำที่ตั้งของใจให้มันเกิดด้วยความเคารพเทิดทูนในศาสดาของตัวเองในเจ้าของศาสนา ถ้าพูดง่ายๆนะมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะ ถ้ามีความเคารพเทิดทูนมันไม่เป็นอย่างนี้นะลูกนะ อันนี้ดูแล้ว <coughs> มันคนละอย่างคนละความคิด นี่ถ้าพากันมีความตั้งมั่น ทำกรรมฐานอยู่ตลอดอยู่ตลอดมันก็ศักดิ์สิทธิ์นะ นี่บอกเวทมงคลฐานนั้นศักดิ์สิทธิ์ตะกรุดศักดิ์สิทธิ์เหรียญศักดิ์สิทธิ์ ยังไม่เห็นอะไรที่มันศักดิ์สิทธิ์เหมือนพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เมื่อพระพุทธเจ้าเข้าถึงมหาปรินิพพาน ก็ยังไม่เห็นว่าอะไรศักดิ์สิทธิ์เท่าธรรมเท่าวินัย ซึ่งเป็นตัวแทนของพระองค์ ถ้ามันตั้งใจเพื่อปฏิบัติมันก็ได้มรรคได้ผลนะลูกนะ ได้ความตั้งมั่นของจิตได้ความตั้งมั่นของใจเรียกว่าการทำกรรมฐานยืนเดินนั่งนอนผู้คิดตื่นตามก็มีคำบริกรรมอยู่ตลอด วัดวิหารลานวัดนี่โอ้ยไม่งั้นจิตหลวงปู่จะรวมคาการกวาดลานวัดแล้วก็ดับทั้งโลกขาดจากบ้านแห่งความรักและความชังหรือ ในสมัยที่เป็นพระขาวนั่น เนี่ยก็อำนาจภาวนาหรืออำนาจที่ว่าทำกรรมฐาน ที่ตั้งของจิตที่ตั้งของใจด้วยความเคารพเทิดทูนในศาสดานี่ ขณะกวาดวิหารลานวัดอยู่นี่ออกจากทางจงกรมจับไม้กวาด หมุนติ้วติ้วเข้าหามรรคหาผลอยู่ตลอดตลอดมันจะมันทำลายความรักที่มีต่อพ่อแม่วงศาคณาญาติอย่างสิ้นเชิงเลยขาดจากบ้านออกไปเลย ไม่เหลือ สติมันเต็มที่เห็นการขาดของมันมันจะกบฏคืนได้ยังไงใช่ไหมล่ะนั่น มันจะมีอะไรเข้ามาเรื่องความคิดหรือว่าจะมีเรื่องโลกธรรมแปลกเข้ามาก็มีการเกาะติดบ้างแล้วก็สลัดทิ้งสลัดทิ้ง มันไม่ใช่ว่าจะเข้าสู่ที่จิตที่ใจได้อีก เขารู้ว่าตัวเองทำไม่ดีมาก็ละชั่วจ้าเนี่ย ก็รู้ตัวเองทำชั่วมาก็ละชั่วทำดีเสียนั่นเนี่ยนี่คือการทำกรรมฐาน นี่ก็ฟังธรรมมันก็ต้องฟังให้เป็นด้วย ไม่ใช่ว่าพูดอย่างแล้วก็ทำอย่าง มันก็ต้องพูดได้แล้วก็ทำได้ด้วยนี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยนะ นี่ไม่ใช่ว่าเรานี่ไปประมาทคนนั้นคนนี้แล้วการเทศนี่เราเทศเป็นกลางๆขอให้ลูกหลานทั่วโลกเข้าใจด้วย ฟังให้เป็นธรรมอย่าฟังเป็นธรรมก็พูดตลอดตลอดนะ การบางการที่มันแรงก็ฟังให้เป็นธรรม ถ้าไม่แรงมันก็ปะทะกิเลสไม่ได้ปะทะความโลภความโกรธความหลงไม่ได้ ไม่ใช่ว่าพูดอย่างและทำอย่างนะลูกนะ นั่นเวลาที่โกรธแล้วพูดอย่างเวลาที่หายโกรธแล้วพูดอย่างมันไม่ถูก อันนี้ถ้ารู้ตัวว่าทำชั่วแล้วก็ละชั่วทำดีซะมันก็จบถ้ารู้ว่าตัวเองไม่ได้ทำชั่ว ก็สลัดทิ้งก็ทำดีตลอดไปตลอดไปก็จบแค่นั้น เนี่ยการเทศของเราไม่ใช่ว่าจะไปจับจ้วงคนนั้นคนนี้เราพูดเทศเป็นกลางๆเป็นมัชฌิมาปฏิปทาหรือจะเป็นบุคลาธิฐานยกบุคคลไปที่ตั้ง เราก็พูดเป็นกลางๆนะ อยู่บุคคลนี้เป็นที่ตั้งขึ้นมาเป็นเรื่องราวมาอย่างนี้ก็ ถ้าใครนำไปเพื่อปฏิบัติก็ได้ดีได้ดีก็ละชั่วทำดีที่ นั่นไม่ใช่ว่าเราไปประมาทจับจ้วงคนนั้นคนนี้ให้คนนั้นตัวนี้ตกแล้วกำลำบาก ไม่มีเจตนาอย่างนั้นเจตนาเราก็เพื่อมรรคเพื่อผลของเราและเพื่อต้องการเอาคำเทศที่ออกไปในภาคปฏิบัติ ไปให้ละกามราคะให้มันได้ผู้หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้นย่อมที่จะทำอย่างนั้นไม่ว่าหญิงไม่ว่าชาย นี่พูดให้ฟัง เราไม่ได้ไปประมาทคนนั้นคนนี้นะนี่คือเจตนาเราเป็นเจตนาที่ดี ถ้ารู้ว่าตัวเองไม่ดีมาก็ละชั่วทำดีมันก็จบสิ้น แต่ว่ามันสารแหนคันเคียวมามันก็มันสารแหนคันเคียวกันหมดนั่นแหละ ก่อภพก่อชาติไม่มีที่สิ้นสุดนั่น คำนี้เป็นคำพูดแค่นั้นเองเหมือนหลวงพ่อคูณพูดว่ากูมึงกูมึงอย่าไปคิดอะไรกับเรื่องคำพูดที่เป็นสมมติในการพูดนะ ขอให้ลูกหลานฟังด้วย สาธุที่ฟังธรรมนั่นนะนี่ฟังธรรมให้มันเป็นด้วยอย่าฟังเป็นอธรรมลูกฟังให้มันเป็นธรรม ถ้าตัวเองไม่ได้ทำแล้วก็สลัดทิ้งไปที่ ตัวเองไม่ได้ทำชั่วแล้วก็สลัดทิ้งไปที่ แต่ส่วนมากคนมันไม่ค่อยเป็นอย่างนี้ที่ใช่ไหมล่ะ มันทำชั่วแทบเป็นแทบตายมันทำชั่วตลอดมันยังไม่ยอมรับว่ามันทำชั่วนี่ นั่นนี่พระนางสิริมานี่ก็ยอมรับตัวเองว่าทำชั่ว มีสารแหนคันเคียวมาผลสุดท้ายก็ทรงมรรคทรงผลขั้นต้นโสดาบันใช่ไหมล่ะ ก็เพราะว่า รู้ตัวเองว่าทำชั่วทำผิด ทำไม่ดีต่อพระนางอุตรานั่นพิจารณาที่ นั่นมันสารแหนกันเคียวมามันเป็นกะหรี่มานี่พูดตรงๆนี่นะ พระนางนั่นพระนางสิริมานั่นเป็นกะหรี่นี่ นั่นไม่รู้ว่ากี่ คนละนั่นที่เป็นผัวนั่นน่ะ นี่ก็เอาไปกกเอาไปกอดเอาไปนอนร่วมด้วยเมื่อกี้คนละ นั่นนี่จะพูดตามความเป็นจริงนะมันก็สารแหนคันเคียวมาทั้งนั้นแหละแต่เมื่อกลับตัวได้มันก็เป็นคนดีนี่เรียกว่าเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลเป็นโสดาบันเนี่ยพระนางสิริมาเนี่ยก็เลยบรรลุโสดาบันนั่นเพราะรู้ว่าตัวเองทำชั่วที่ไปประมาทพระนางอุตราเข้าให้นั่น เอาน้ำร้อนเอาน้ำมันที่ต้มเดือดไปสาดรดทั่วร่างกายของพระนางอุตราพระนางอุตราเป็นโสดาบันที่ใช่ไหมล่ะมีความเมตตาสูงนั่นเขาก็พระนางไม่ได้ทำชั่วเลยไม่ได้ทำชั่วเลยเพราะว่าจิตเป็นโสดาบันนี่เข้าใจหรือยังตอนนี้นะ ฟังให้มันเป็นด้วยนะ ไม่ใช่ว่าฟังแล้วไปฟังธรรมแล้วมันเป็นอธรรมมันไม่ถูก นั่นตัวเองชั่ว หรือดีมันก็รู้แก่ใจของตัวเอง พระนางสิริมานี่มันเป็นคำเทศมันเป็นคำที่เราพูดเนี่ยไม่เห็นว่ามันไปทำให้ใครเดือดร้อนนี่ คือทำจาก จิตที่มันดีให้มันดียิ่งทำจากจิตที่มันเลวก็ให้มันดียิ่งขึ้นไปที่คือละชั่วทำดีนั่นแหละผู้ดีอยู่แล้วก็ดียิ่งขึ้นไปนั่นแหละ ให้มันรู้ตัวเองที่ว่าตัวเองชั่วหรือเป็นคนดีใช่ไหมล่ะไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายมันก็พอกันแหละมันไม่เกินกันหรอกมันต้องวกเข้ามาที่ว่าตัวเองทำชั่วหรือว่าทำดี เดี๋ยวไม่จะว่าไปประมาทจาบจ้วงคนนั้นคนนี้ว่าไป ทำลายตัวเองอย่างนั้นอย่างนี้กูชั่วเพราะมึงอย่างนี้มันไม่ถูกนะนี่ขอให้ลูกหลานทั่วโลกเข้าใจด้วยนี่เราเทศเป็นกลางๆที่สุดก็เพื่ออยากจะให้สัตว์โลกละชั่วทำดีนะก็เห็นนางสิริมาไหมล่ะเพราะนางสิริมานี่ชั่วได้ว่าชั่วตามภาษาบ้านเรานะที่บอกว่าไม่เป็นอิสระแนคันเคียวนั่นเป็นกะหรี่นั่นน่ะ นั่นมันเป็นโสเภณีนั่นน่ะ ขายตัวรับจ้างมาตลอด นั่นพอได้ดีได้ดีเพราะพระนางอุตราเอาเงินไปซื้อ ก็ต้องการให้มาปฏิบัติมาปรนเปรอผู้เป็นสามี นั่นเพราะสามียังเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่ไงเลยจะทำยังไงจึงจะได้ใส่บาตรพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกดูที่เอาเงินไปจ้างพระนางเท่าไหร่ล่ะเอาวันละ พันกหาปณะ วันละพันกหาปณะรู้สร้างจ้างเดือนหนึ่งกี่กหาปณะล่ะ นั่นโนเบนาวที่ก็เพื่อต้องการที่จะทำอาหารใส่บาตรพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกนั่นเนี่ยโสดาบันเป็นอย่างนั้นน่ะผัวเป็นมิจฉาทิฏฐิไม่รู้บุญไม่รู้บาปไม่รู้นรกสวรรค์ไม่รู้มรรคไม่รู้ผลไม่รู้เรื่องพระพุทธศาสนาเลยนั่นพระนางอุตรา หวานอมขมกลืนนั่นเขียนจดหมายไปหาผู้เป็นพ่อนั่นดูที่ ว่าพ่อนี่ส่งตัวเองมาติดคุกติดตารางนั่นส่งตัวเองมาเป็นไอ้พวกสัตว์เดรัจฉานที่ถูก ขังอยู่เหมือนกับพวกนกหนูปูปีกกันนองนั่นแหละพ่อก็เลยส่งเงินมาให้จำนวนหนึ่งเพื่อมาจ้างพระนางสิริมากะหรี่เนี่ยพระนางโสภีนีนี่หรืออิสระแนคันเขียวเข้าใจหรือยังเงิน นี่มันก็เป็นคำเทศนี่เราเทศเพื่อต้องการให้สัตว์โลกเข้าใจเรื่องธรรมะนะ นั่นมันก็ละชั่วทำดีได้นี่ถ้าพวกเธอคิดว่าพวกเธอเป็นคนดีนั่น นอกเสียจากว่าวิสัยมันเป็นเปรตเป็นผีเป็นสารแหนคันเคียวไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายนั่น นี่เราพูดตามความเป็นจริงนะ นั่นการทำกรรมฐานก็ทำให้มันเกิดที่ใจของตัวเองที่ เมื่อทำกรรมฐานคือที่ตั้งของจิตให้เกิดแล้วมันก็รู้บุญรู้บาปมันก็แค่นั้นเองนั่นเรานี่ทำชั่วมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาตอนนี้เราจะละชั่วทำดีแล้วเหมือนพระนางสิริมานั่น โอ้ตั้งแต่ก่อนเราเคยสารแหนคันเคียวมาตอนนี้เราเลิกแล้วนั่นเห็นไหมล่ะก็ทรงมรรคทรงผลขั้นต้นโสดาบันขึ้นมาก็ฟังให้มันถึงใจด้วยที่ ไม่ใช่ว่าเราไปประมาทจาบย่องคนนั้นคนนี้การเทศแต่ละการนี่เราต้องการที่จะให้คนละชั่วทำดีเข้าใจหรือยังตอนนี้น่ะ ถ้าการเทศมันไม่แรงมันหน่อยมันก็ไม่ถึงใจของสัตว์โลกที่เป็นพวกไอ้กุ้ยข้างถนนที่ วกเข้ามาที่ทำกรรมฐานกันหรือยังนั่นรู้ว่าตัวเองเป็นไอ้กุ้ยหรือว่าเป็นผู้ดีพิจารณาด้วยที่นั่นมันเป็นอย่างนั้นนะ อันนี้เราพูดให้ฟังทั่วโลกก็ฟังด้วย นั่นการทำกรรมฐาน ทำเพื่อให้รู้จิตรู้ใจของตัวเองว่ามันเป็นคนชั่วหรือมันเป็นคนดี ไม่ใช่ว่าไปประมาทจาบจ้องคนอื่นเป็นคนเลวไปหมดเราเป็นคนดีคนเดียวดีดีดีไหมล่ะ มันสารแหนคันเจียวอยู่ไหมล่ะทั้งหญิงทั้งชายนั่น นั่นในพิจารณาที่ นะถ้าละชั่วทำดีได้ก็เหมือนพระนางสิริมานั่นก็ทรงมรรคทรงผลได้ ถึงจะเธอถึงจะสารแหนคันเคียวมาก็ละได้นี่ใช่ไหมล่ะ นั่นก็รู้ว่าตัวเองนี่ไม่ดี ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วก็ไม่ดีกับ พระนางอุตราด้วยก็ไปกราบขอขมาดูที่ นั่นเป็นครั้งที่เอา <coughs> น้ำมันที่ต้มเดือดเป็นรถราดพระนางอุตราดูที่พระนางอุตราก็ยังไปห้ามเราคนใช้อย่าไปทำร้ายพระนางนั่นโดนพวกคนใช้ทุบเอาเห็นไหมล่ะพระนางก็เอายาอะไรไปทาก็เกิดปลงธรรมสังเวชหรือว่าเกิดสำนึกผิดได้ ว่าตัวเองสารแหน่คันเขียวมาตอนนี้จะ ปฏิบัติใหม่แล้วสร้างคุณงามความกรรมฐานเกิดใช่ไหมล่ะเกิดในขณะนั้นเกิดในขณะที่รู้ว่าตัวเองทำชั่วเข้าใจหรือยังตอนนี้น่ะ หากเป็นกรรมฐานทำกรรมฐานจนถึงวันตายเนี่ยถ้าไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนชั่วหรือว่าตัวเองเป็นคนดีผู้นั้นก็ไม่ใช่เป็นการทำกรรมฐานเลยปฏิบัติธรรมไม่เป็นจนถึงวันตายตายแล้วตายอีกเกิดแล้วเกิดอีกก็เข้าสู่ทุคติภูมิตลอดตลอดเข้าใจหรือยังเนี่ยนะ นั่นแหละมันต้องทำให้เป็นสิเห็นไหมล่ะเราที่นี่ยืนเดินนั่งนอนพูดคิดตื่นทำตั้งแต่เป็นฆราวาสมานี่แล้วละชั่วทำดีตลอดละชั่วทำดีรู้ว่ามันไม่ดีมันตั้งแต่ไหนแต่ไรมาตั้งแต่ที่ทำปาณาติบาตฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วก็เลิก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 มาเรื่อยๆนั่นจากถือศีลห้าที่บริสุทธิ์สมบูรณ์บริบูรณ์มาก็ถือศีลแปดถือศีลแปดสมบูรณ์บริบูรณ์มาก็ถือศีล227ให้สมบูรณ์บริบูรณ์ตั้งแต่เป็นฆราวาสมานี่เห็นไหมล่ะนี่คือการทำกรรมฐานลูกหลานเข้าใจหรือยังทั่วโลกก็ฟังด้วย นี่มันเป็นคำพูดแค่นั้นเราพูดใส่ใจของสัตว์โลกที่มันเป็นเปรตเป็นผีที่เรียกว่ามันสารเนคันเคียวไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายนี่เราไม่ได้ไปหมาดจับจ้องผู้หญิงนะเราไม่ได้หมาดจับจ้องผู้ชายนะพอกันคำว่าสารเนคันเคียวนี่คือมันไม่ดีแค่นั้นเองนั่นจะใช้ภาษาไหนล่ะที่มันจะสะกิดใจของสัตว์โลกได้ก็ฟังด้วยนะ นั่นมันเป็นอย่างนั้น มันต้องรู้ที่ว่าตัวเองทำชั่วหรือทำดีนะนั่นการทำพระกรรมฐานคือที่ตั้งของใจให้มันรู้ที่พอมันตั้งมั่นได้แล้วมันจะรู้ว่ามันทำชั่วหรือทำดีเข้าใจกันหรือยังนะ ไม่ใช่ว่าทำกรรมฐานจนถึงวันตายยังไม่รู้บุญไม่รู้บาปไม่รู้ว่าตัวเองนั่นชั่วหรือดีเลยนะแล้วจะทำกรรมฐานกันได้ยังไง นี่หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเลือกขนาดนั้นที่เป็นสัมมาทิฏฐิเต็มพูนที่พากันทำกรรมฐานนั่นนะอันนี้พูดให้ลูกให้หลานฟัง ไม่ใช่ว่าวันนี้คิดอย่างวันนั้นคิดอย่าง พอพูดแล้วก็จะ เขาเรียกว่าสลัดปัดทิ้งว่าตัวเองไม่ได้พูด พอโกรธเกลียดแล้วก็พูดอีกอย่าง พอสงสารเขาก็พูดอีกอย่างมันไม่ถูกขอให้ลูกหลานทั่วโลกเข้าใจด้วย เราไม่ได้พูดใส่คนหนึ่งคนใดนะนี่ฟังธรรมฟังให้เป็นอย่าฟังเป็นอธรรมนะทั่วโลกก็ฟังด้วย เราอยากเห็นสัตว์โลกนี้ละชั่วทำดีเหมือนเราที่ละชั่วทำดีมาตั้งแต่เป็นฆราวาสจนถึงปัจจุบันและจนถึงวันตายโน่นนั่นพูดให้ฟังอย่างนี้แหละ นั่นที่คำพูดคำเทศแค่นั้นเอง อยากให้สัตว์โลกเข้าใจเรื่องสมมุติที่ชายเราไม่ได้ไปประมาทจับจ้วงทั้งหญิงทั้งชายนะที่บอกว่าเสรเนคันเคียวนี่เราพูดไปทั้งหมดทั้งหญิงทั้งชายด้วยเห็นนี่แหละพระนางสิริมานั่นฉันพระนางเป็นกะหรี่ใช่ไหมล่ะ เสรเนคันเคียวมาตั้งแต่ น่นตั้งแต่เด็กน่นตั้งแต่รับแขกตั้งแต่แรกอายุเท่าไหร่เลย12 13 ปีน่นมันสารเนคันเคียวมากี่ปีแล้วพี่นาที่ นั่นก็พอรู้เรื่องพระธรรมก็เมื่อเห็นความเมตตาของพระนางอุตราที่เป็นโสดาบันเนี่ย เข้าใจกันหรือยังตอนนี้น่ะ นั่นเมื่อพระนางทราบแล้วก็โอ้เข้าใจแล้วคานไปกราบเท้าเอาเท้าของพระนางอุตราเทิดทูนไว้บนศีรษะดูดิด้วยความเคารพ ได้ความกราบในการกราบขอขมาอย่างสุดซึ้งนี่เพราะพระนางนี่ไม่ทราบว่าพระนางนี่สารเนคันเคียวมานี่พอมาทราบว่าตัวเองสารเนคันเคียวก็ทราบเมื่อความเมตตาของพระนางอุตราเห็นไหมล่ะนี่ก็เลยไปกราบพระพุทธเจ้านั่นพระนางอุตราก็พาไปกราบพระพุทธเจ้านั่นเห็นไหมล่ะ พอพระนางพาไปกราบพระพุทธเจ้าปั๊บเท่านั้นแหละครับพระพุทธเจ้าก็เทศโปรดเอาเขาพระทราบอุปนิสัยวาสนาบารมีของพระนางสิริมา นั่นที่สารเนคันเคียวมาต่อภพต่อชาติมานี่พี่พิจารณานี่มันสารเนคันเคียวมาตั้งแต่อดีตชาตินู่นก็พิจารณาเอาที่ลูกนั่น ไม่ใช่ว่ามันสารเนคันเคียวปัจจุบันในปัจจุบันชาตินี่คนเราไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายมันก็ต่อภพต่อชาติในการสารเนคันเคียวมาเข้าใจหรือยังตอนนี้นะนี่ก็เลิกที่เลิกเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลที่นั่นพระนางสิริมาก็เลิกที่พอบรรลุโสดาบันก็ฟังเทศต่อพระพุทธเจ้าก็บรรลุโสดาบันนั่นเลิกสารเนคันเคียวทันที นั่นเข้าใจกันหรือยังทั่วโลกตอนนี้นั่นฟังธรรมฟังให้มันเป็นที่ลูกหลานไม่ใช่ว่าฟังแล้วเกิดทิฏฐิมานะเกิดขึ้นไปประมาทจับจ้วงคนนั้นคนนี้ก็ฟังให้มันเป็นด้วย แม้นเรายกอุปมาอุปไมยนี่หรือว่าอุปมาอุปไมยยกบุคคลเป็นที่ตั้งเราก็สมบูรณ์บริบูรณ์ของเราเนี่ยอยากให้เหตุตัวนี้ส่งผลทั่วสามแดนโลกธาตุให้คนละชั่วทำดีให้หายจากการสารในคันเขียวเข้าใจหรือยังตอนนี้นั่นฟังให้มันเป็นด้วยสิไม่ใช่ว่าฟังเป็นอธรรมนี่คือธรรมะของพระเจ้ามันเป็นอย่างนี้นะเราเทศขึ้นนี่สมเหตุสมผลของเรานะเราอยากเห็นคนที่ทำพระกรรมฐานให้เกิดขึ้นในใจที่ตั้งมั่นของใจให้มันเกิดรู้ตัวเองว่ามันชั่วเห็นไหมล่ะพอกรรมฐานมันเกิดแล้วมันก็จะรู้ว่าตัวเองชั่วก็เหมือนพระนาง นั่นพระนางสิริมานั่นเห็นไหมล่ะ โอ้ไปทำกรรมฐานนี่ทำกรรมฐานได้ยังไงเกิดละทิฏฐิได้ในขณะนั้นเกิดเห็นความเมตตาของคนอื่นที่มีต่อตนเองที่ทั้งที่เรานี่คิดประทุษร้ายพระนางอุตราแต่พระนางอุตราไม่เคยคิดประทุษร้ายเราเลยดูที่เกิดน้ำตาร่วงนั่นพระกรรมฐานเกิดขึ้นสู่ที่ใจแห่งการสำนึกผิดว่าตัวเองทำชั่ว ฟังให้มันเป็นด้วยที่ ไม่ใช่ว่าฟังเป็นอธรรมนี่ฟังให้เป็นธรรมที่ว่าตัวเองทำชั่วไหมล่ะมันสารแหน่คันเคียวไหมล่ะไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายนั่นน่ะ นั่นแล้วไปมีผัวคนนั้นก็ไปมีผัวคนนี้มันสารแหน่คันเคียวไหมล่ะก็พิจารณาด้วยที่ นั่นเราพูดตามความเป็นจริงถ้ารู้ว่าตัวเองชั่วก็ละชั่วทำดีทุกอย่างก็สิ้นสุดในการทำชั่วดีมันก็มีแต่ดีเพิ่มพูนพ่อคูณเข้าสู่จิตสู่ใจของลูกของหลานได้ดีได้ดีต่อไปได้ดีดีต่อไปแค่นั้นไม่มีใครเลยที่ไม่เคยทำชั่วนั่นแต่รู้ว่าตัวเองทำชั่วแล้วก็ละชั่วทำดีที่นั่นก็จบเกมนั่นจบเกมไม่ทำชั่วอีกตลอดอนันตกาลนั่นเห็นไหมนะเหมือนพระนางสิริมานี่ไม่ทำชั่วอีกตลอดอนันตกาลนี่ในการเวียนว่ายตายเกิดของพระนางนี่ไม่มีชาติที่8ไม่มีชาติที่3ชาติเดียวก็เข้าสู่มหาปรินิพพานเลยเข้าใจหรือยังตอนนี้ฟังให้มันถึงใจด้วยสิ นั่นเดี๋ยวจะบอกว่าเราประมาทจาบจ้วงคนนั้นคนนี้ฟัง ลึก ถึงแก่นของใจนู่นว่าเราเทศเรื่องอะไร เราเทศให้สัตว์โลกละชั่วทำดีเพราะเราก็เคยชั่วมาก่อนเราก็ละชั่วทำดีมาตลอดตลอดจนเห็นผลเห็นสาเหตุแห่งความเสียแหน่คันเขียวของตัวเองที่มันก่อภพก่อชาติมาไม่มีที่สิ้นสุดนั่นต้องเวียนว่ายตายเกิดเหมือนพุทธเจ้าบัญญัติไว้เหมือนหลวงปู่มั่นที่เทศว่าองค์ท่านชอบคือสารแหน่คันเคียวมาคือชอบอย่างนี้ตั้งแต่อดีตชาติก่อภพก่อชาติมาก็ตายเป็นหมาหลายชาติมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละแล้วก็คงจะเป็นเหมือนกับหลวงปู่มั่นนั่นแหละใช่ไหมล่ะนั่นเมื่อเกิดเป็นหมาหลายภพหลายชาติต่อมาก็เพราะว่ามันสารแหน่คันเคียวไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายเข้าใจหรือยังตอนนี้น่ะไม่ว่าเขาไม่ว่าเรามันก็ทำชั่วมาตลอดตลอดอย่างนี้พอรู้แล้วก็ละชั่วทำดีที่นั่นกรรมฐานที่ตั้งของจิตที่ตั้งของใจมันก็เกิดนะมันก็ทรงมรรคทรงผลทรงโสดาสกิทาคาทรงอนาคาทรงอรหัตผลในปัจจุบันไม่สงสัยเข้าใจกันหรือยังเข้าใจหรือยังตอนนี้น่ะนี่เทศให้ฟังนะ นั่นผู้ที่ฟังทำเป็นก็สาธุผู้ที่ฟังทำไม่เป็นก็พิจารณาไต่ตองตัวเองทำกรรมฐานให้มันเกิดนะลูกหลานนั่น รู้ว่าตัวเองชั่วบางทีไม่ใช่ว่าจะรู้ตัวเองว่าตัวเองดีตลอดตัวเองดีตลอดมันไม่ถูกนะ นั่นขนาดนั้นยังไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองทำชั่วก็แสดงว่าพวกลูกพวกหลานทำกรรมฐานไม่เป็นฟังเทศไม่เป็นไม่ใช่ชาวพุทธที่สมบูรณ์บริบูรณ์เข้าใจหรือยังตอนนี้นะให้มันรู้ตัวเองที่ว่าตัวเองทำชั่วใช่โอ้เราทำชั่วอย่างนี้โอ้ใช่แล้วนี่เราทำชั่วเราต้องละชั่วทำดีเพราะเรานี่ไม่ดีนี่เราสารเนคันเชียวมันก็เอาที่ลูกเนี่ยก็พากันละชั่วทำดีที่นั่นพระนางสีได้มากี่ผู้ชายล่ะตั้งแต่อายุ12 13 ปีนั่นดูที่ จนถึงอายุเท่าไหร่ล่ะอายุเกือบ20 ปีนั่นทำนองนี้แหละ นั่น พอพระนางอุตราอยากทำบุญทำกุศลพ่อก็เลยส่งเงินมาให้นั่นแหละก็เลยไปจ้างพระนางสิริมากดีคนงามคนนี้มาให้มาบำเรอผัวของตัวเองใช่ไหมล่ะที่เป็นมหาเศรษฐีนั่นแหละตัวเองก็เข้าครัว เพื่อต้องการทำอาหารผู้เป็นผัวมองเห็นอู้หญิงโง่หญิงพาลหญิงโง่ดูที่นึกในจิตในใจหญิงโง่อมยิ้ม พออมยิ้มหญิงโง่ งี่เง่าขนาดนั้นเชียวเหรออยู่ดีไม่ชอบดีจะไปทำครัวแล้วก็ไปใส่บาตรโง่ นี่ว่าก็เลยพูดง่ายๆว่าไอ้พูดเมียโง่ก็ยังไม่พอมันก็เลย ทานไปถึงผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ของผู้เป็นเมียนั่นแหละนั่นเห็นไหมล่ะมันเป็นอย่างนั้นแหละพอเห็นไอ้เศรษฐีนี่ยิ้มให้กับพระนางอุตรา พระนางสิริมาโอ้ยนี่โกรธที่เกิดความหึงเกิดหวงขึ้นมาเอ้าไปยิ้มทำไมนี่กูบำรุงมาเรือแทบล้มแทบตายนี่มันยังไปยิ้มใส่เมียเก่ามันอยู่แล้วก็เกิดความโกรธความเจ็บขึ้นมาเห็นไหมล่ะนั่นพิจารณาดูที่สารเนขันเชียวไหมล่ะ นั่นเราพูดตามความเป็นจริงนะนี่แหละพระนางสิริมานี่สารเนคันเชียวขนาดนั้นก็ยังทรงมรรคทรงผลขั้นต้นได้เข้าใจหรือยังตอนนี้ทั่วโลกก็ฟังด้วย กันแต่ละกันก็เพื่อโลกเพื่อสงสารนะ อยากให้ละชั่วทำดีกันไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายเราไม่ได้ประมาทจับจ้วงใครนะฟังทำให้ฟังให้มันเป็นด้วย ไม่งั้นจะเป็นบาปอกุศลในจิตในใจของลูกของหลานนะไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายอ้าวฟังแล้วก็พิจารณาไตร่ตรองลูกจึงจะฉลาดนะไม่งั้นก็จะเป็นคนโง่ตลอดอนันตกาลฟังให้มันฉลาดนะถ้าฉลาดแล้วลูกก็ฉลาดในปัจจุบันและจนฉลาดจนถึงตลอดอนันตกาลนู่นเข้าใจหรือยังตอนนี้อ้าวสาธุนะลูกสาธุแค่นี้แหละสาธุอ้าวเลิกเลิกเลิก